ธนาคารกสิกรไทยตอกย้ำเจตนารมณ์ปฏิญาณสีเขียว ด้วย Quartier Water Garden by KBank บนพื้นที่มากกว่า 3,000 ตารางเมตร ให้เป็นโอเอซิสบนศูนย์การค้าระดับ World Class ใจกลางกรุงเทพ สร้างนิยามใหม่ของชีวิต และการพักผ่อนหย่อนใจ เอกสิทธิ์นี้เพื่อลูกค้าบุคคลพิเศษ The Wisdom in the Garden at EmQuartier ค่ะ Quartier Water Garden by KBank เป็นสวนลอยฟ้าพื้นที่สีเขียว Oasis ใจกลางกรุงเทพขนาดใหญ่ มีจุดเด่นคือการส่งเสริมให้เกิดการใช้พื้นที่เมืองกว่า 3,000 ตารางเมตรบนชั้น 5 ของอาคาร The Helix เนรมิตพื้นที่รายล้อมให้เต็มไปด้วยมนต์เสน่ห์ของธรรมชาติ ทั้งสวนพันไม้และน้ำตกตระการตา กลมกลืนกับบรรยากาศของเทคโนโลยี เข้ากันกับสิ่งแวดล้อมของธรรมชาติที่งดงาม เพื่อเป็นแลนด์มาร์คของการพักผ่อนหย่อนใจ ตอกย้ำเจตนารมณ์ปณิธานสีเขียวของธนาคารกสิกรไทย ในการเป็นองค์กรที่ร่วมสนับสนุนการพัฒนาคุณภาพชีวิต และการดูแลรักษาสิ่งแวดล้อมของธนาคารกสิกรไทยค่ะ สัมผัสนิยามแห่งการพักผ่อนระดับ World Class ใจกลางมหานครกรุงเทพ EmQuartier Water Garden by KBank เปิดให้บริการแล้วบนชั้น 5 อาคาร Helix Quartier ศูนย์การค้า The EmQuartier ค่ะ